ยังอยากถามเหมือนเดิมไหมว่าทำน้องทำไม
เมื่อสักครู่คือ
ใช่ไม่อยากรู้ว่า เขาทำจริงๆใช่ไหม
ประจำบ้านลุงพลนะครับยังไม่ใช่ตัวลุงพลนะครับ
รอคอยมานาน
ใช่ ขอดูคนต่อไปเถอะพี่เขี้ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้
ไปหมดแล้วเหรอ งั้นเราไปดูเถอะเราเราดูเถอะ เราไปดูไปดู
ไม่ใช่ลุงพลเมื่อกี้เป็น
ไม่ค่ะ แม่ขอดู
ยูทูบเบอร์อ๋อ
เข้ามาดูนะครับเพราะว่า อ๋อ ดี ไอ วาย
เดี๋ยวตอนนี้กำลังสัมภาษณ์แม่นะ
หมายจับอย่างที่เราบอกนะครับว่าเป็นหมายจับของการขัดขวางการทำงานของ
หลบรถเถอะค่ะ
หลังจากที่
แม่แม่จ๋าพูดให้สื่อนิดนึงจะได้ไป
รถของตำรวจ
แม่ตอนเนี้ย
ปทุมธานีเนื่องจากว่าวันนั้นเป็นวันที่ลุงพลจะต้องไป
รู้สึกว่าเขาสมควรสมควรถูก ถูกจับแล้วเขาสมควรโดนอย่างนี้แล้วตั้งแต่ตอนที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ผู้ชายคนนี้ทำให้ ทำให้คดีล่าช้าลำบากมาก
ถูกที่ถูกถูกถูก
เขาปฏิเสธมาตลอดเลยว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
นี่เนี่ยแม่แม่สัมภาษณ์แม่อยู่ นี่หนูไม่เห็นช่างภาพหนูอยู่ตรงนี้ อ่ะ ไม่รู้อ่ะแม่ตอนนี้ค่ะลุงพลไม่อยู่ในบ้านเรารู้สึกยังไงคะตอนนี้
เขาไม่อยู่ในบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไปไหน
ไม่รู้เลยค่ะแต่มีรายงานว่าในบ้านนี้ไม่มีลุงพลอยู่เราในฐานะผู้เสียหาย เรา มองเรื่องนี้ยังไงคะ
จริงๆแล้วถ้าหมายจับออกมาแล้วนะ เขาไม่อยู่ในบ้าน มันก็หมายถึงเขาหนีไม่ใช่เหรอ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ
ได้พี่ได้ไหม
แม่เฝ้ารอวันนี้มานานหรือยังคะ
เป็นปี ตลอดเวลาที่เก็บความรู้สึกมาเป็นปี
อยากบอก อยากบอกอะไรกับลุงพลถ้าลุงพลดูอยู่ณเวลานี้ค่ะแม่
อยากเจอหน้าเขา อยากถามว่าทำจริงๆใช่ไหม อยากให้เขาตอบทำจริงๆใช่ไหม
ที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเขารักเขารักน้องเหมือนลูก
พูดเฉยๆใครก็พูดได้ แต่ใครจะรู้ว่า สิ่งที่เราอยู่ด้วยกันเราคุกคีกันมามันเป็นยังไง
ค่ะโอเคโอเคไหม อ่าโอเค โอเคค่ะแม่
ขอบคุณนะคะ
เป็นการ ให้สัมภาษณ์ของแม่น้องชมพู่อีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้เปิดใจไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับบอกว่าน้องชมพู่ได้รับความ
ไม่เป็นไรพี่ออยแม่โอเคได้
ได้นะ
ได้ จะได้รับความเป็นธรรม
เอายาดมบ่
ไม่
ไปนั่งพักก่อนไปนั่งพักก่อน
ลองพาแม่ไปวัดความดันสิปกติ
เขาไม่ถูก เอายาดมบ่
ก็นี่ยังขวางทาง
ไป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 
ไม่มีซีนแล้วนู่นไปบ้าน รถอยู่บ้านพ่อแบมไปเถอะไปหลบถนน
โอเคครับ
ตอนนี้ใช้กล้องเหรอกล้องอยู่ไหน
กลับมาติดตามภาพบริเวณหน้าบ้านลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่เราเฝ้าติดตามมาตั้งแต่แรกนะครับทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นสำคัญมากๆณขณะนี้นอกจากภาพของแม่น้องชมพู่ที่มาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดเมื่อสักครู่ที่คุณจุฑารัตน์ได้รายงานไปแล้วนั้น ด้านหน้าบ้านลุงพลก็ยังคงรอลุ้นช่วงวินาทีที่จะดำเนินการจับกุมตัวลุงพลออกมาจากบ้านเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางข้อกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ผมสังเกตเห็นว่าตำรวจถือเอกสาร มานะครับโดยได้เปิดดูบริเวณด้านหลังของเอกสารมีความเป็นไปได้ว่านั่นอาจจะเป็นหมายจับที่ ลุงพลได้เซ็นรับทราบ ข้อกล่าวหาทั้งสามข้อกล่าวหานะครับเพราะว่าได้มีการชี้ไปที่บริเวณ ช่วงท้ายของกระดาษที่ผมพยายามสอดส่องดูจากบริเวณด้านหน้าบ้านลุงพลนอกแนวเขตที่ตำรวจได้กั้นเอาไว้เนี่ยครับ ซึ่งด้านท้ายนั้นเป็นลักษณะของช่องที่จะใช้ไว้สำหรับเขียนลายเซ็นนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ เวลาล่วงเลยมาเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วที่ตำรวจเดินทางมาถึงที่บ้านลุงพลนะครับ ทีมสื่อมวลชนที่มาเฝ้าปักหลักยังไม่เห็นภาพลุงพลนะครับ เมื่อดูไปจากข้างในเนี่ยครับบริเวณโถงด้านหน้าบ้านลุงพล ไม่มีคนอยู่นะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการพูดคุยจากบริเวณด้านข้างที่ กล้องไม่สามารถจับภาพได้ครับ คุณผู้ชมครับระหว่างที่ยังรอการจับกุมตัวลุงพลหรือว่าการปรากฏตัวของลุงพลหลังจากที่มีหมายจับเนี่ยครับคุณผู้ชมติดตามไปด้วยนะฮะข้างหลังนี้ก็สำคัญถ้าลุงพลออกมาเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปทันทีแต่ระหว่างนี้อย่างที่บอกว่าลุงพลถูกจับแล้วตามขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรก็เหมือนกับผู้ต้องหาคดีอื่นๆทั่วไปแหละครับก็จะดำเนินการไปฝากขังโดยตำรวจก็จะมีเวลาในการสอบสวนแต่อยู่ที่ว่าหลังจากนี้ ลุงพลจะสามารถได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนหรือไม่ถ้าไม่ก็ต้องเป็นในชั้นของศาลเรื่องนี้คนสำคัญที่จะตอบได้ชัดเจนก็คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะครับ เป็นช่องแรกที่ทนายตั้มบอกว่าได้พูดคุยด้วยแล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับช่องแปดเป็นช่องแรกก่อนที่จะดำเนินการเข้าจับกุมเมื่อช่วงเช้าไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่แหละครับทนายตั้มบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อดูข้อหาทั้งสามข้อหาจากที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วค่อนข้างไม่หนักใจเพราะว่าได้เตรียมพยานหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้วส่วนเรื่องการประกันตัวนั้นทนายตั้มระบุว่า เชื่อมั่นว่าศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวเพราะว่าที่ผ่านมานั้นลุงพลก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะหลบหนีฟังเสียงทนายตั้มดูครับ ทนายตั้มครับตอนนี้เห็น กระแสข่าวสามข้อหาคิดว่าในฐานะทนายความลุงพลสู้ไหวไหมครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังยังไม่เห็นหมายจับนะครับว่าศาลได้ออกหมายจับมาข้อหาอะไรบ้างแต่ถ้าตามตามที่สื่อมวลชนเสนอข่าวเนี่ย
เออ
นะครับก็ไม่ได้กังว กับสามข้อหา นั้นนะครับเพราะว่าทางทาง
อืม
ผมเนี่ยก็ได้เตรียมพยานหลักฐานแล้วก็ได้ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆเนี่ยพอสมควรสำหรับที่จะใช้ในชั้นศาลแล้วนะครับ
อืมคิดว่าจะได้ประกันตัวไหมครับ
ก็คดีนี้จริงๆแล้วลุงพลเขาก็อยู่บ้านตลอดไม่เคยหลบหนีไปไหนนะครับ
เออ
ก็ไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีอะไรนะครับก็คิดว่าศาลน่าจะให้ความเป็นธรรมนะครับหรือว่าเจ้าพนักงานตำรวจก็ตาม
ทาง ทางตำรวจบอกว่าพยานหลักฐานค่อนข้างแน่นเพราะว่าเป็นนิติวิทยาศาสตร์เรากังวลตรงนี้ไหมครับ
เดี๋ยวสิบโมงจะแถลงเรื่องนี้ครับ
โอเคได้ครับ เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมถ้าฟังเสียงสุดท้ายที่ผมถามทนายตั้มว่า กังวลไหมตำรวจระบุว่ามีพยานหลักฐานค่อนข้าง แน่นหนาซึ่งเป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ในการออกหมายจับลุงพลในครั้งนี้ทนายตั้มทิ้งท้ายบอกว่า สิบนาฬิกาจะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าวนะครับส่วนอีกสองประเด็นที่ทนายตั้มได้พูดคุยกับผมซึ่งทนายตั้มบอกว่ายอมเปิดเผยแล้วก็ให้สัมภาษณ์เป็นที่แรกกับผมผ่านทางช่องแปดหลังจากที่ตำรวจเข้าดำเนินการจับกุมตัว ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภาเนี่ยครับทนายตั้มบอกว่าเรื่องข้อหาทั้งสามข้อกล่าวหานั้นไม่ค่อยหนักใจนะครับเพราะว่าได้เตรียมพยานหลักฐานได้หมดแล้วส่วนเรื่องการประกันตัวทนายตั้มบอกว่า ศาลน่าจะอนุญาตให้มีการประกันตัวเพราะว่าที่ผ่านมาลุงพลก็ไม่ได้มีท่าทีในการหลบหนีเป็นข้อมูลประเด็นสำคัญที่แกะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครบทุกด้านนอกจากภาพสดๆบริเวณด้านหน้า บ้านลุงพลรวมถึงบริเวณ ส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นภายในกกอกซึ่งคุณจุฑารัตน์เองก็ได้ติดตามอยู่กับคุณสาวิตรีซึ่งเป็นแม่ของน้องชมพู่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับทันทีที่มีความเคลื่อนไหวจุดไหนมีความสำคัญทีมข่าวช่องแปดเนี่ยครับที่ปักหลักรายงานสดอยู่ก็จะพร้อมรายงานสดทุกจุดทันทีเพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามเหตุการณ์ใหญ่ที่คุณไม่ควรพลาดเหตุการณ์นี้หลายคนรอมานาน ว่าใครที่จะตกเป็นผู้ต้องหาซึ่งลุงพลจากเดิมที่เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ เช้านี้ก็ค่อนข้างพูดได้เต็มปากแล้วว่าได้เปลี่ยนสถานะจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าน้องชมพู่หลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับสามข้อหาเพื่อดำเนินการจับกุมตัวลุงพลตามความผิดที่ทางตำรวจชุดสืบสวนได้หาพยานหลักฐานจะนำไปสู่การออกหมายจับในช่วงเช้าวันนี้ครับ
อืม
ประจานร้านแม่
อืม
แต่แม่จำไม่ได้ตอนนั้นคือแม่ไม่ไม่รู้จักยูทูบเบอร์แม่ไม่รู้จักเขา
อืม วันนี้ถ้าน้องชมพู่ดูอยู่ หรืออยู่ แม่บอกอะไรกับน้องคะ
ชมพู่อยู่กับแม่ อยู่กับแม่เสมอทุกอย่างที่แม่รู้น้องรู้ค่ะ
อืม ยิ่งภาพเป็น มันชัดว่าเป็นคนใกล้ชิดลุงพลเนี่ยเป็นลุงพลเนี่ย ภาพที่น้องต้องทนทุกข์ทรมานในวันที่น้องยังไม่เสียชีวิตเนี่ยแม่มองว่าเขาทั้งเป็นคนใกล้ชิดเป็นลุงเนี่ย จิตใจโหดร้ายไปไหมคะแม่
อำมหิตมากเทียบกับเห็บหมายังมีค่ากว่า คือเขาไม่มีเหมือนกับคนไม่มีเลือดเนื้อไม่มีหัวใจไม่มีความสำนึกอะไรเลย
อืม
ตราบใดที่เขายังไม่ถูกจับยังค่ะ ไม่ต้องเห็นเขา ถูกรวบตัว
โอเคไหม ค่ะ
อะไร
ร้องไห้เลย
ใช่
ได้นอนไหมคะเมื่อคืนตื่นเต้นไหมแม่
ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นกับเร้าใจมันอันเดียวกันไหม
อืม
นอนน้อยแต่นอนนะ
อืม ก่อนออกจากบ้านมาได้บอกอะไรชมพู่ไหมคะทุกครั้งที่เดินแบบเราออกจะออกจากบ้านก็เห็นรูปลูก
อ้าวน้องอยู่บ้านค่ะ
อืม เมื่อกี้เห็นคุณ
เมื่อเช้าก่อนออกมาเนี่ย ได้บอกอะไรกับน้องไหมคะแม่
ไม่ค่ะ ไม่บอก
ความตั้งใจของแม่ที่มาตรงนี้วันนี้เพื่ออะไรคะแม่
เห็น
อยากมาดู อยากมาดูหน้าเขาอยากรู้ว่าเขาจะสบตาแม่ไหม ถ้ามีโอกาส อยากจะถามว่าทำจริงๆใช่ไหม แม่อยากรู้ว่าเขาจะสบตาแม่ไหม
โอเค
หมดแล้ว
พูดพี่หนูสดต่ออ่าคนพูดสดต่อ พี่ชาย เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของแม่น้องชมพู่นะคะคุณสาวิตรีวงศรีชาค่ะที่วันนี้นะคะก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะเฝ้ารอดูนะคะปฏิบัติการของตำรวจในการที่จะเข้าจับกุมตัวคนร้ายนั่นก็คือลุงพลในวันนี้ค่ะแต่ล่าสุดนะคะเราก็ได้รับคำยืนยันจากพลตำรวจตรีนพสินแล้วนะคะว่าตอนนี้ค่ะลุงพลไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วแล้วก็คาดว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตั้งหลักนะคะเพื่อที่จะเตรียม ให้ทนายความพาเข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่บ้านลุงพลในเวลานี้นะคะก็ยังมีทั้งบรรดากลุ่มยูทูบเบอร์ ยังมีชาวบ้านนะคะที่มารอดู ปฏิบัติการของตำรวจในวันนี้นะคะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง